วันนี้เป็นวันที่ 10 นะคะ วันที่ 10 เดือน 7 2563 ก็ยังอยู่ปัตตานีนะคะ ช่วงที่รอนักศึกษาเข้ามา อบรมโปรแกรมนะคะ เราก็จะมาลองสร้างกระโปรงพื้นฐานง่ายๆกันนะคะ แล้วก็อย่างเช่น สะโพกเอว 26 สะโพก 36 ยาวสัก 20 นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ รอบสะโพกอกหาร 4 ใช่ไหมคะ ก็ได้เท่ากับ 9 ไหมคะ 9 บวกหลวมอีกครึ่งนิ้วก็เป็น 9 ครึ่ง นะคะลืมใส่ความยาว 9 ครึ่ง ยาว 20 เป็นงี้ จากนั้นเราก็สร้างเส้นขนานนะคะ เป็นสะโพกบน สะโพกล่าง 4 นิ้ว 2 เส้น เป็นอย่างนี้ จากนั้นเราก็ ทำไมคะ มาที่นี่ดีกว่า คลิกนะคะ เอาลงสัก 38 เราก็มาที่เส้นเอว เอารอบเอวมัน 26 26 นะคะ อันนี้เราจะไม่มีจีบ ดีไหมคะ ก็เป็น 6 ครึ่ง 6.50 บวกอีกครึ่งนิ้ว เผื่อขอบ 7 โอเค เป็นอย่างนี้ จากนั้นเราก็คลิก แล้วเราก็ นี้นะคะ ชายต้องการสอบเข้ามาเท่าไหร่แล้วแต่เรา นะคะ เราก็ ปรับให้เป็นเส้น curve แนวสะโพกนะคะ ลักษณะนี้ เช่นอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ตำแหน่งของเอว นะคะ ถ้ามีหน้าท้องเยอะยังไงก็อันนี้แล้วแต่สรีระของ ไซส์สเปคนั้นๆนะคะ เราจะ copy ออกมา เส้นนี้ที่เราต้องการ เส้นนี้ เส้นนี้ แบบนี้นะคะ ก็คลิกเส้น นะคะ ต้องการตัดให้มันพอดีกับตรงนี้นะคะ เราก็นี่คุมเส้นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วคลิกเส้น คลิกขวาก็จะเท่ากันทุกอันนะคะ มาจุดนี้ จุดนี้นะคะ เป็นรอยอย่างนี้เราต้องการให้ปิดคุม คลิกขวาข้างใน ค่ะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นอย่างนี้ คุม คลิกขวาข้างใน นี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อเราได้ตัวนี้แล้ว เราก็อยากจะ เขาเรียกว่า อยากเปลี่ยนรูปแบบนะคะ Copy อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้สักหน่อยไกลๆสักหน่อย นะคะ เราบอกว่าเราอยากได้ ตัวนี้ให้ทำไมคะ ทำเป็น2อย่างเนาะอันแรกเราจะใช้คำสั่งตัวนี้ นะคะตัวไหนเอ่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคะแทรกส่วน คลิกนะคะคลิกซ้ายปล่อยคุม pattern นะคะคลิกซ้ายคลิกขวายืนยัน จากนั้นคลิกฝั่งที่เราต้องการอะไรคะคือ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เราจะไม่มีการตัดเราจะตัดตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมาแล้วแยกแบบนะคะเพราะฉะนั้นเส้นที่ไม่มีการตัดไม่มีการทำอะไรเลยคือเส้นที่เราคลิกครั้งแรก คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวาเป็นแบบนี้เราต้องการซอยเส้นทั้งหมดตรงนี้ระบบเขาตั้งให้เรา5เส้น แต่ละเส้นเนี่ยเราอยากให้ออกเท่าไหร่ถ้าเราอยากให้ออกที่1นิ้วมันก็จะเป็น5นิ้ว นะคะก็เริ่มบานออกละเราอยากให้เป็น2นิ้วค่อยๆบานเห็นไหมคะแต่คนนี้บานตรงนี้เนี่ยถ้าเราตอบตกลงอันนี้คือ2นิ้วเนาะตอบตกลงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะเราต้องเสริมกระดาษ หรือในกรณีที่ว่าเราต้องการแซมให้ช่องว่างเนี่ยเป็นผ้าสีอื่นนะคะนี้เราก็จะได้เห็น เขาเรียกว่าลักษณะงานแล้วเรามาเช็คเรื่อง เอวดู นะคะ อันนี้มันเป็นเส้นเดียวกันไหมเอ่ย มันคนละเส้นละเห็นไหมคะเราก็ใช้ตัวคำสั่ง L นะคะ ซ้ายซ้ายไปเรื่อยๆเพราะว่ามันมีการแยกออกมาละ คลิกขวา7นิ้วตามที่เราเท่ากันไหมคะอันนี้7นะ เราลองมาดู เป็นคำสั่ง C แล้วนะคะ C คือเปรียบเทียบกันวัดคลิกค่ะซ้ายไปเรื่อยๆนะคะซ้ายซ้ายขวา ซ้ายขวาเท่ากับ0นั่นหมายถึงว่า L2 ตัวนี้ทำไมคะเท่ากันนะอันนี้ในกรณีที่เป็นอะไรคะแซมผ้าคนละสีนะคะวันนี้เราจะมาทำอีกอย่างหนึ่งคือ เป็นผ้าชนิดเดียวกัน นะคะอันนี้เราคลิกแบบที่1ก่อน นี้1แต่เราไม่เห็นตัวเลข นี่แบบที่1นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยทำเป็นแบบที่2นะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันเราใช้คำสั่งเดิมนะคะคือคำสั่งตัวนี้เนาะแทรกส่วนนะคะ คลิกด้วยเมาส์ซ้ายคลิกคำสั่งนะคะคลิกซ้ายปล่อยคุม pattern ซ้ายขวาคลิกฝั่งที่ไม่มีการ ตัดอะไรทั้งสิ้นนะคะอย่างเช่นตัวนี้นะคะเราตำแหน่งเอวไม่มีการผ่าเราผ่าชายขึ้นหาเอวนะคะ ช่วงที่เราคลิกตรงนี้ให้กด control ค้างนะคะ control ค้างเลยนะไม่ปล่อยนะคะจนกว่าจะกรอบขึ้นเราถึงจะปล่อย control นะ ซ้าย ซ้ายแล้วก็ขวากรอบขึ้นแล้วปล่อย control ค่ะเมื่อสักครู่ตรงนี้เราใส่2นิ้วถูกไหมใส่2สังเกตเลยไหมมันไปทางนี้ เลิกก่อนนะคะเดี๋ยวขออีกครั้งหนึ่งเนาะ คลิกซ้ายคลุมคลิกขวา คลิกซ้ายก่อนถึงที่เราจะคลิกซ้ายตรงนี้เราทำไมคะกด Ctrl ค้างนะเอาใหม่อีกทีหนึ่งคลิกซ้ายคลุมคลิกขวา Ctrl ค้าง ซ้ายซ้ายขวา นะคะ ตรงนี้ไกลๆเราจะได้เห็นตัวนี้ด้วยเราบอกว่าแต่ละเส้นให้แยก2นิ้วเห็นไหมเอ่ย เมื่อสักครู่นี้เราสังเกตไหมว่าทำไมมันบานไปฝั่งนั้น นะคะโอเคเดี๋ยวเราทำอันนี้ก่อนนะเราจะได้เห็นอันนี้โจทย์เหมือนกันเลยก็คือ2นิ้วเหมือนกัน5เส้นเหมือนกันแต่สิ่งที่แยกเห็นไหมคะเขาเสริมกระดาษให้เราเลยทีเดียวเราอยากได้ย้วยมากกว่านี้3นิ้วเห็นไหมคะแต่ถ้าเราบอกว่าตรงนี้เพิ่ม6เส้น ก็เท่ากับเท่าไหร่ละตรงนี้นะคะเราเอาเป็น2แล้วเราเอาเส้นจำนวน7คือตัดเส้นซอยเยอะๆหน่อยนะคะแต่ว่าความโค้งให้เท่าเดิมนะคะอันนี้เราลองตอบตกลงนะคะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เราลองย้ายดู เช็คสเปคก่อนนะคะ เรากด C ค่ะซ้ายขวา ซ้ายขวาเห็นไหมคะเอวยังเท่าเดิม สิ่งที่ ไม่เหมือนเดิมก็คือมันเสริมกระดาษให้ อันนี้ให้ดูเพราะว่าเราใส่จำนวน7เส้นนะคะตรงนี้แต่คนนี้มันมีอีกจุดหนึ่งที่เมื่อสักครู่เราเห็นก่อนที่จะทำกันว่ามันบานไปฝั่งนี้นะคะเทคนิคก็คือ นะคะ เราก็จะมาให้ดู หลายๆอย่าง เราต้องเผื่อระยะทางตอนที่เขาบานด้วยค่ะคลิก อันนี้ก็คือเราอยากให้สูงเท่ากันก็ต้องเป็นสูงนะคะอย่างนี้ นี่นะคะเดี๋ยวเราเขียนตรงนี้หมายเลข2หมายเลข2ละ อย่างนี้นะคะเป็นแบบนี้ อันนี้7เส้นเนาะเราก็คลิกคำสั่งเหมือนเดิมนะคะซ้ายปล่อยคุมชิ้นแพทเทิร์นซ้ายขวากด Ctrl ค้างเมื่อสักครู่เราคลิกฝั่งนี้นี่เราคลิกใกล้ๆวัดฝั่งนี้นะไม่ได้ฝั่งนี้ ซ้าย ซ้ายขวา แบบนี้เราใส่ตรงนี้2อ้าววันนี้เป็นแบบนี้ ทำไมมันไม่ไอ้นี้ให้เราแล้วเนาะ ยังไงก็ไม่ยอมไปฝั่งนี้ละ อยากให้มันไปฝั่งเนี้ยหมายถึงว่า ตรงนี้อยู่กับที่ละเราตัดตรงนี้แฉกออกไปเนาะบางอย่างเราก็ต้องแบบ อยากได้ในสิ่งที่คนเขียนระบบมันคิดไม่ถึงเราก็ลองดูอีกทีหนึ่ง Ctrl ค้าง แล้วเราก็ลองคลิก คลิกตรงนี้ลองดูเนาะ ยังไงก็ไม่ยอมโอเคถ้าเป็นอย่างนี้ก็คืออันนี้แบบที่1ที่2ที่3นะคะมันมีอีกแบบหนึ่งคือ ถ้าเราต้องการให้เขาเรียกว่าอะไรดี นี่นะ เราอยากให้บานตรงนี้ เราก็จะคลิกอีกคำสั่งหนึ่งทั้งหมดอันนี้เราใช้คำสั่งอะไรเอ่ยเราใช้คำสั่งตัวนี้นะแทรกส่วน เดี๋ยวขอเขียนหน่อยหนึ่ง แทรกส่วน นะคะ นี่ อันนี้ก็แทรกส่วน อันนี้แทรกส่วนแบบอะไรคะ ไม่มี control ค่ะเราคลิกแทรกส่วน เราจะได้ทราบว่าเราใช้คำสั่งแทรกส่วนนะตัวนี้ แทรกส่วนคือหน้าตาแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราจะลองทำใช้คำสั่งอีกตัวหนึ่งคือคำสั่งนี้นะคะ ชื่อคำสั่งของเขานะคะตามคู่มือนะปรับความลึกของแพทเทิร์น นะคะ แล้วก็คลิก คลิกเลยนะคะคลิกแล้วก็ คลิกที่เราต้องการ ตรงนี้มันก็จะลองดูนะคะคลิกซ้ายคลิกขวา คลิกตรงนี้นะคะเราใส่ 2ให้แบ่งเป็น2จุดด้วย ถ้าเราใส่ลบ อันนี้มันจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะต้องบาน นะคะมันจะบานลักษณะนี้ ลองดูนะคะ เนี่ยมันจะบานอย่างนี้ก็ไม่ใช่ แต่ถ้าเราคลิก เอาใหม่คลิกตรงนี้นะคะตรงนี้มันมีการต่อเนาะเราลองเชื่อมเส้นก่อน เชื่อมเส้น อันนี้ตัดนะคะเชื่อมตัวที่2เชื่อมอันนี้ตัดเชื่อมยืดโอเคค่ะเชื่อมซ้ายซ้ายขวาเก็บคำสั่ง ชี้อีกทีหนึ่งเห็นไหมคะเป็นเส้นเดียวกันเลยอันนี้มันทำไมไม่มันหักเพราะว่าอะไรคะมันไม่ได้อ่านว่าเป็นโค้งนะคะเราลองคลิก นี่ตรงนี้นะคะกดชิปค้างคลิกค่ะ มันก็จะเป็นโค้งให้ละนี่นะ ดูมีรอยรั่วอะไรไหมไม่มีเราลองใช้คำสั่งตัว ปรับความลึกให้แพทเทิร์นเนาะคลิกที่นี่นะคะ ซ้ายขวา เราลองดูว่าเราอยากได้3 3นี่มันจะบวมมาอย่างนี้ นะคะแต่ถ้าเราอยากจะให้ออกมาทั้งเชฟตรงนี้ระยะทางอย่างนี้นะคะเราจะต้องมีการตัดเส้นแบบนี้ เส้นคลิก แล้วเราอยากให้ตัดแค่นี้โอเคค่ะเราคลิกที่สีนี้ นี่นะคะเราออก2แต่ปลายเนี่ยมันจะอยู่ที่เดิมข้อเสียมันคือคำสั่งนี้นะคะเราจะใช้ในกรณีที่เรื่องแขนนะคะแขนก็คือเรามีการเผื่อรูดเพราะฉะนั้นจุดต้นทางกับปลายทางมันจะอยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นคำสั่งเนี่ยเราจะใช้ไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปนะคะเราจะมาทำตัวนี้ให้เป็นวงกลมอย่างเงี้ยค่ะเป็นลักษณะเดียวกันแต่ใช้คนละคำสั่งนะคะ